มาต่อเนื่องจากข้อที่แล้วนะครับเขาบอกถ้าวันที่ 1 ขายไป 25 ก้อน แล้วขายหมดนะครับ ต้นทุนการผลิตนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ วันที่2เนี่ยมีการจ้างคนงานเพิ่มมา 1 คน แต่ขายดีขึ้นนะ ขายได้ 30 ก้อนนะครับ แต่ด้วยความที่จ้างคนงานเพิ่มมา 1 คนเนี่ย มันทำให้ fixed cost นะครับเพิ่มขึ้นอีก100เป็นไปไม่ได้ลูกนะ จ้างคนงานเพิ่มขึ้นแล้วต้นทุนรวมจะเท่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ค่าเช่าอาจจะเท่าเดิมนะครับบอกว่าค่าน้ำค่าไฟอาจจะเท่าเดิมนะครับ แต่มันต้องมีค่าแรงอะไรต่อวันนะค่าข้าวเลี้ยงเขาอะไรเงี้ยต้นทุนมันต้องเพิ่มแน่นอน เขาถามว่ากำไรของวันที่ 2 เปลี่ยนแปลงจากวันแรกเท่าไหร่ เดี๋ยวขอแอบดูข้อเมื่อกี้ก่อน fx เท่าไหร่นี่อ๋อ อันนี้ใช่ไหม ลบ 2x กำลัง2บวก 120x ลบ 1,600 ใช่ไหม อ่ะมาดูวันที่ 1 ก่อน จากสมการกำไรนะครับ fx เท่ากับลบ 2x กำลัง2บวก 120x ลบ 1,600 ขายได้กี่ก้อนนะ 25 ก้อน ก็แทน x ด้วย 25 เข้าไป 25กำลัง2 625ลบ 1,600 นะครับลบ 1,250 บวก 3,000 ลบ 1,600 เหลือเท่าไหร่เนี่ย 3,000 ลบ 2,850 เหลือ 150 นะอ๋อแปลว่าถ้าขาย 25 ก้อนเนี่ย นะกำไร 150 มาดูวันที่ 2 วันที่ 2 สมการกำไรหนูจะไม่เหมือนวันแรกนะลูกนะ เพราะอะไรครับเพราะมีการจ้างคนงานมาเพิ่มอีก 1 คน ทำให้ต้นทุนตรงนี้จากลบ 1,600 ต้องลบเพิ่มอีก100ครับ นึกภาพออกปะ ส่วนอื่นไม่มีปัญหานะครับผม เพราะขายกี่ก้อน 30 ก้อน 30กำลัง2เป็น 900แล้วลบตรงนี้เป็นลบ 1,700 นะคิดเลขขำๆ 3,600 ลบ 3,500 ก็เหลือ100เดียว โอ้ยโทษปากบอก100เดียวเขียน150เฉย อุ้ย ตัวพี่หนึ่งบังใช่ไหมแค่นี้เอง นะครับเพราะฉะนั้นก็คือกำไร ลดกำไรลดลงครับ50 บาท เป็นไง นิ่มๆนะครับง่ายๆคือ จะว่ามันง่ายอ่ะคือถ้าดูแค่ตัวเลขอะง่าย นะครับแต่ด้วยความที่ถ้าบางคนไม่ชินกับการทำข้อสอบสไตล์นี้โจทย์ประยุกต์แบบนี้คือจินตนาการไม่ออกไม่เห็นภาพมันกำไรยังไง นะมันต้นทุนยังไงทำไมมันต้องมีต้นทุนคงที่ต้นทุนแปรผันนะครับพี่ว่าก็มีปัญหานิดๆเหมือนกัน เอาล่ะแต่รวมๆต้องถือว่าง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะ ผ่านนะครับข้อนี้